สถานีโทรทัศน์สีกองทัพมดช่องแปด และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ร่วมกับ เต็มใจเสนอ เมนูเด็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมิกาชินศิลาเกตนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะคะะส่วนประกอบของเราก็จะมีสตรอเบอรี่หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมอีกหนึ่งถ้วย น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ ครั้งแรกก็ เทสตรอเบอรี่ลงไปในโถเลยค่ะ หมดถ้วยเลยนะคะ ค่ะแล้วทีนี้เราก็มาเทน้ำเชื่อมลงไปนะคะ ทั้งหมดถ้วยเลย ทีนี้ก็ปิดฝาตัวเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็มาปั่นให้มันละเอียดก่อน รอสักแป๊บนึงนะคะ พอละเอียดเสร็จแล้วก็ เครื่อง แล้วทีนี้เราก็ ใส่น้ำแข็งนะคะ หนึ่งแก้ว ทีนี้ก็ปั่นให้เข้ากันเลยนะคะ เวลาสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำสตรอเบอรี่ปั่นแสนอร่อยค่ะ เอาไว้ดับกระหายคลายร้อน อ่า เวลาอากาศร้อนๆที่เมืองไทยของเราเนี่ยค่ะ ชิมดูไหมคะ
ขอขอบคุณ คุณเขมิกาชินศิลาเกษ นักศึกษาสาขาวิชาปฐมวัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด เจ้าของเรื่อง น้ำสตรอเบอรี่ปั่น